ตอนที่สิบห้า อินอีบ้าไปแล้ว
ฮัลโหลหานชิงนี่เกิดอะไรขึ้น ชื่อเธอติด hot search แล้วนะ
Hot search อะไรกัน
หลายแท็กเลย รีบไปดูสิให้ช่วยอะไรก็บอกนะฮะ
Hot search อันดับหนึ่ง ประธานหัวจิงกรุ๊ปนอกใจเขาผู้ช่วยหานชิง ฮะ
คุณหานชิงที่คุณเป็นมือที่สามของประธานเฝิงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณเป็นนักกู้ชีวิตคู่หรือว่าเป็นเมียน้อยเองกันแน่คะตอบด้วยค่ะ คุณหานชิงคะ
ตามผมมา
ไปไหนแล้วรีบตามไป
เป็นไงบ้าง ผมเจอที่อยู่ คนปล่อยข่าวแล้ว
ใครคะ พูดสิ เป็นเธอเหรอ
หานชิง คราวนี้คุณติดหนี้ผม
ขอบคุณ
เจอเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ความสัมพันธ์ของเราจบแล้ว ปล่อยฉันไปไม่ได้เหรอ
หานชิง นี่เป็นสิ่งที่เธอควรได้รับ ที่จี้เหวยจินถูกจับ เฝิงซื่อเฉียนเป็นคนทำ ไม่สิ ถ้าจะพูดให้ถูกต้องเป็นเธอ เธอเป็นคนทำ ฉันผิดที่ไปหาเธอ ฉันทำผิดอย่างมหันต์ตั้งแต่แรก ในสารเลว
คุณบ้าไปแล้วจริงๆ
หุ้นตระกูลอินของเราให้เฝิงซื่อเฉียนไปแล้วทำไมเขายังไม่ยอมปล่อยฉันอีก ให้ฉันเป็นคุณนายเฝิงแต่ในนามก็ได้นี่ ตอนนี้ จะเอาคนรักฉันถึงตายเลยหรือไง ฮะ
ฉันไม่รู้ว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้
เธอไม่รู้จริงๆ หรือแกล้งโง่กันแน่ เฟิงซือเฉียนตกหลุมรักเธอแล้ว
ผมขอร้อง ผมรู้ว่าคุณช่วยเรื่องสัญญา ของอินอีกับหานชิงได้
แลกกับอะไร
ผมจะอยู่ที่หัวจริงกรุ๊ปต่อ เป็นหุ่นเชิด เป็นเพชฌฆาตให้ แต่การแต่งงานใหม่ ผมแต่งไม่ได้
เพื่อผู้หญิงคนนั้นเลย
คือผมเองด้วยครับ
เพื่อแกแม้จะทำอะไรไม่ต้องการ ฆ่าแก ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันสิ
ขอเตือนไว้นะ หานชิงเป็นผู้หญิงของผม ถ้าแตะต้องเธอ ผมจะฆ่าคุณนะ
กลับมานะ แกใส่หัวไป
เจ็บไหม
ได้อยู่
ทำไมต้องช่วยฉัน การร่วมงานของเราจบลงแล้ว เราหายกันแล้ว คุณกับตระกูลอินมีความลับอะไร
เด็กหนุ่มคนหนึ่ง พ่อแม่ด่วนจากไป เพื่อให้บริษัทได้อยู่ต่อ ประธานบริษัทคนเก่า เลยให้ลูกสาวแต่งงานหลอกๆกับเด็กหนุ่ม แต่เด็กหนุ่มไม่ได้สนใจคุณหนูคนนั้นแม้แต่น้อย ต่อมาบริษัทเติบใหญ่ คุณหนูและคุณชายชู้ของเธอ ต้องการขับไล่ เด็กหนุ่มคนนั้น รุมใส่ร้ายเขา ทำลายเขา คุณคิดว่าคนพวกนี้ จะมีความรักได้เหรอ
ตอนที่สิบหก ผมตกหลุมรักคุณตั้งนานแล้ว
ขอโทษค่ะ คุณก็รู้ว่าฉันหลอกแล้วยัง
ฮันชิง ผมตกหลุมรักคุณนานแล้ว
เมื่อผู้ล่าดูถูกอันตรายตรงหน้ามากเกินไป ก็จะกลายเป็นเหยื่อของคนอื่นแทน คุณเฟิง เหมือนฉันจะแพ้ให้คุณอยู่ดี
I'll be waiting, I'll be waiting.
ขอบคุณเพื่อนๆนักข่าวทุกคนที่มางานแถลงข่าว วันนี้
今天我有件事情
ฉันมีเรื่องหนึ่งจะประกาศ นั่งสิ
网上的那些照片跟视频
รูปและคลิปบนอินเทอร์เน็ตพวกนั้น
是我合成的。
ฉันเป็นคนสร้างเอง
冯先生和韩小姐之间是清白
ระหว่างคุณเฝิงกับคุณหานนั้นบริสุทธิ์
的，韩青
ผู้ช่วยหาน
并没有插足
ไม่ได้แทรกแซงชีวิตคู่ของเรา
他不是
เธอไม่ใช่มือที่สามทำไมคุณทำแบบนั้นคะ
你为什么要说？当一个女人放弃事业，
เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งละทิ้งการงาน
全身心
และรักใครสักคนสุดหัวใจ
她的感情
ความรู้สึก จะบดบังสติปัญญา
会蒙蔽心智，所做的一切
ที่ฉันทำลงไป
都是为了试探
ก็เพื่อลองใจ
冯先生，
ว่าคุณเฝิง
他是不是真的爱我？
เขารักฉันจริงไหม เพราะการกระทำของฉันเลยทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ฉันเสียใจอย่างมากค่ะ
คุณอินอีคุณพูดเรื่องจริงเหรอ หรือเรื่องที่แถลงมาในวันนี้พวกคุณร่วมกันหลอกประชาชน
นั่นสิ คุณเฟิงคะ ถ้าเป็นข่าวลือก่อนหน้านี้ทำไมไม่แก้ข่าว มาแก้ตอนนี้เพราะอยากคืนดีเหรอคะ
การปั้นน้ำเป็นตัวถือเป็นการใส่ร้าย ที่ผมไม่แก้ข่าวเพราะเรื่องปลอมไม่มีวันเป็นจริง และที่แก้ตอนนี้เพราะข่าวลือและการใส่ความนี้ กระทบชีวิตพวกเราเป็นอย่างมาก ผมไม่ต้องการให้หัวจริงกรุ๊ปโดนผลกระทบจากเรื่องส่วนตัวของผม วันนี้เป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายที่ผมจะตอบ ขณะเดียวกัน ผมยังมีเรื่องสำคัญจะประกาศ ผมกับคุณอินอี
ฉันพูดเองค่ะ พวกเรา มีลูกแล้วค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย
เนี่ยไงเนี่ย
ลูกมันทำไมโดน
แต่ทับอยู่มากเลยว่านางโดนตัดปากกันเมื่อไหร่เนี่ย ภาพประกอบด้วย ของจริงของจริง ความแดงความแดงภาพของผู้ผีนะ
เกิดอะไรขึ้น
มองตาไปเลย เลือดเลย พบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ก่อนนะครับห้ามไปนะครับ
ก่อน